สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ สำหรับการ ทำปฏิบัติการ ในคราวนี้ของวิชา Sugar Tech นะครับ จะเป็นปฏิบัติการเกี่ยวกับ ขนมสายไหมครับ Cotton Candy ก็ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะเราก็เลยทำเป็นคลิปขึ้นมานะครับไอตัว Cotton Candy เนี่ย สิ่งสำคัญของมันก็คือ การที่ว่าจะส่งถึงมือผู้บริโภคเนี่ย เราจะต้อง control ในส่วนของความชื้นที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เนาะ ความชื้นที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยสำหรับ confectionery ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีความชื้นสัมพัทธ์ที่อยู่ในค่าสมดุลกับ ผลิตภัณฑ์อาหารเราถ้า ค่าความชื้นสัมพัทธ์สมดุลเนี่ย มันมากกว่าความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศนะมันก็จะสูญเสียความชื้นไปมันก็จะแห้ง บางผลิตบางผลิตภัณฑ์เราไม่ต้องการให้มันอยู่ในลักษณะที่แห้งผากแล้วก็ ไม่มีความชุ่มชื้นแล้วก็จะเป็น ลักษณะที่เราไม่ต้องการเนาะ แต่ว่าบางผลิตภัณฑ์อย่าง สายไหมอย่างเงี้ย ถ้าความชื้นสัมผัสสมดุลเนี่ยมันน้อยกว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันก็จะดูดความชื้นเข้ามาสู่ตัวมันใช่ไหม ซึ่งจะทำให้มันแฉะเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำวันนี้คือ ก็จะปั่นสายไหมออกมานะครับซึ่งก็จะมีสายไหมที่เป็นน้ำตาล นะครับน้ำตาลปกตินะกับสายไหมที่เป็นน้ำตาลสี น้ำตาลสีเนี่ย จริงๆแล้วน้ำตาลที่เขาทำสายไหมเนี่ยนะฮะ มันจะมีขายเป็นน้ำตาลสีอยู่แล้วแต่ว่าของเราก็จะเป็นการผสมเอาสีไปลงไปแล้วมันมันจะมีความชื้นของมันอยู่ ก็อาจจะมีในส่วนที่ว่า เส้นของมันอาจจะฟูฟูไม่ได้เยอะเท่าน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลสีที่มันแห้งเนาะ ที่เราต้องการที่จะ ทำเนี่ยก็จะมีน้ำตาลขาวนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลขาว น้ำตาลที่ผสมสีเหลืองเนาะ ผสมสีเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำตาลที่ผสมสีฟ้า เนาะ เครื่อง เครื่องปั่นสายไหมการทำงานก็ง่ายๆก็คือว่า อ่ามันจะมีตัวฮีเตอร์ที่จะ ให้ความร้อนกับหัวปั่นจนกระทั่งถึงอุณหภูมิที่น้ำตาลมันละลาย พอละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยแรงเหวี่ยงมันก็จะเหวี่ยงออกมาทำให้น้ำตาลออกมาเป็นเส้นเล็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เราทำการผลิตเราทำการ ปั่นมันออกมาเสร็จแล้วเราจะต้องมีการล้างล้างหัวต่างๆแล้วก็ ใช้น้ำเนี่ย หยอดเข้าไปใช่ไหมเพื่อที่จะละลายมันออกมา แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือต้องเอา สีขาวนี้คือเป็นตัวรับ เป็นตัวสายไหมเนี่ยเอาไปล้างนะครับอันนี้คือในแง่ของการทำความสะอาด เครื่องพวกนี้ถ้าอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็จะมีเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ อาจจะเคยเห็นนะเครื่องใหญ่ที่ตรงตัวกระบะมันเป็นสเตนเลสนะเครื่องนั้นก็จะ ทำงานอยู่ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วเราก็พัก พักสักพักหนึ่งแล้วเราก็ค่อยปั่นต่อในกรณีที่ใครอยากจะลองทดลอง อไปซื้อมาลองทดลองดูนะถ้านี้เป็นตัวเล็กนะตัวเล็กเราก็อาจจะ รันมันในเวลาที่ไม่ได้ไม่ได้นานมากนะครับไม่ได้นานมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะปั่นเลยนะครับวิธีปั่นก็คือ เราจะใช้ไม้ เราจะใช้ไม้นะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นในการที่เราจะเกี่ยวมันออกมา เนาะนะครับ ตัวของไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย เวลาที่มันปั่นนะครับปั่นลองลองเปิดดูเนาะ นะเราจะเห็นว่ามันหมุนใช่ไหม เวลาที่มันปั่นออกมายังไงเนี่ยเราจะพยายามที่จะเกี่ยวกับด้านของการปั่น สมมติว่าอันเนี้ยมันปั่นทวนเข็มใช่ไหมครับปั่นทวนเข็ม เราก็จะต้อง เราก็ต้องหมุนตามเข็มใช่ไหม เราก็ต้องหมุนตามเข็มหมุนเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็หมุนหมุนไม้ไปด้วยเพื่อที่จะเลี้ยงสายไหมอยู่บนไม้ นะครับมันถึงจะออกมาสวยถ้าเกิดว่าเราเราหมุนตามเข็มเราหมุนทวนเข็มไปด้วยเหมือนมันเนี่ย ไม่ได้หมุนย้อนเนี่ยมันก็จะออกมาไม่สวยนะครับ จะทดลองเลยเนาะ ในส่วนของน้ำตาลขาวนะครับ เปิดเครื่องแล้วต้องรอมันวอร์มก่อนสักพักหนึ่ง ให้มันร้อนนะครับ เราใช้เวลาสัก สามสิบวินาทีสี่สิบวินาที พอมันร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปเนาะ นะพอมันร้อนแล้วเราใส่น้ำตาลเข้าไป อ่า ตอนนี้ก็จะได้ก็จะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ต้องคอยดูว่า มีสายออกมาหรือยัง ยังไม่มี อย่างช่วงที่รออย่างเงี้ยเราตัดไปได้นะ อ่าเริ่มมีแล้ว โอเค ทีนี้ก็จะให้พี่ฟู่ทำการใส่ถุงนะครับ ผมจะปั่นสีเหลืองต่อ นี่เป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ โอเค สามกรัมถ้าพอชั่งได้ไหมหรือว่าน้อยไป ครับ อ้าวโอเค เฮ้ย สงสัยต้องทำใหม่ หรือว่าได้ ครับ หลังจากที่เราได้ปั่น ตัวของ Cotton Candy ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัว Cotton Candy ซึ่งเราจะดึงออกจากไม้ที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในถุง แล้วก็มัดถุงไว้ก่อนมัดถุงไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เตรียมสารละลายเกลือนะในที่นี้ผมเตรียมให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับสารละลายเกลือที่ใช้ก็จะมีมีหลายชนิดซึ่งสารละลายเกลือแต่ละชนิดเนี่ย เวลาเราทำเป็น saturate solution แล้วอากาศ ในส่วนของในโหลที่อยู่เหนือสารละลายเกลือเนี่ย มันก็จะมีความชื้นสัมผัสที่มันสมดุลกับ สารละลายเกลือเนี่ยต่างๆกันไปตามชนิดของเกลือเนาะเพราะฉะนั้นถ้าการทดลองของเราเนี่ยยิ่งมีเกลือหลายชนิดเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งมีการทดลองที่แม่นยำมากขึ้น ในการหาค่าความชื้นสัมผัสสมดุลของอาหารของเราใช่ไหม โดยที่ไอเดียก็คือว่า เราเราทราบค่าน้ำหนักของตัวอย่างที่เราใช้เนี่ยที่เราใส่ไปในเกลือแต่ละอันแต่ละอันนี้นะครับ แล้วเราก็ตามค่าความชื้นสัมผัสให้ตามค่าน้ำหนักของมันเนี่ย จนกระทั่งน้ำหนักมันคงที่ใช่ไหม นะเราก็ปล่อยมัน แล้วก็อาจจะเอามาชั่งนะอาจจะทุกๆทุกๆวันทุกๆวันจนกระทั่งมันคงที่นะชั่งอย่างอย่างเร็วๆนะครับเอามาชั่งปุ๊บแล้วก็รีบเอาใส่เข้าไปใหม่ มันจะมีค่าคงที่ถึงค่าหนึ่งของมันนะครับในแต่ละอันแต่ละอัน ทีนี้ถ้าน้ำหนักของ ตัวไหน ที่มันอยู่ในสารละลายเกลือชนิดไหนที่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะเราอาจจะอาจจะรู้ว่าเกลือสมมติว่าใส่โหลไปอะถ้ามัน มีค่าความชื้นสัมผัสสมดุล มากกว่าใช่ไหมมันก็จะแห้งลง ถ้ามีความชื้นสัมผัสสมดุลน้อยกว่า ค่าความชื้นสัมผัสในในในอากาศในในโหลเนี่ยมันก็จะดูดความชื้น เพราะฉะนั้นบางบางอันก็จะสูญเสียน้ำหนักไปบางอันก็จะ มีน้ำหนักเพิ่มถูกไหมแล้วแต่ว่าสุดท้ายคงที่สุดท้ายทุกอันจะคงที่ ทีนี้อันไหนที่มีน้ำหนักเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด ใช่ไหมครับก็แสดงว่าค่ามันน่ะค่าความชื้นสัมผัสสมดุลเนี่ยมันใกล้เคียงกับค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสในอากาศที่อยู่ในโหลนั้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะดูดู range ดูช่วงว่าอันไหนมันมันบวกอันไหนมันลบอันไหนมันบวกลบน้อยหน่อยก็แสดงว่าใกล้ตรงนั้นละอันไหนที่มันคงที่ก็แสดงว่าเกลือนั่นแหละนะครับที่ใช้ตรงนั้นแหละเราอาจจะไม่ได้เป๊ะๆก็จริงแต่เราจะได้ ได้อยู่ในช่วงนะครับตอนนี้ ก็มีสี่ชนิดเนาะว่าอาจจะ ได้ค่าหยาบๆออกมาเนาะนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมคลอไรด์ นะครับแมกนีเซียมคลอไรด์ นะเห็นป้ายนะทุกคนก็จะเห็นโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับโพแทสเซียมไอโอไดด์ มีโซเดียมคลอไรด์ แล้วก็มีโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ชั่งน้ำหนักแล้วใส่เข้าไปแค่นั้นเอง เริ่มตั้งแต่อันแรก เนาะ ผมจะ ผมจะชั่ง ชั่งรวมถ้วย ชั่งรวมถ้วยแล้วก็ดูว่า เอ่อเพราะว่าเราจะไม่ออกจากถ้วยเนาะเราก็จะดูน้ำหนักรวมถ้วยนี่มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ก็คือน้ำหนักของน้ำที่มันดูด เพราะฉะนั้นอันนี้เราชั่งรวมถ้วยไปเลย นะเอาถ้วยออกก่อน โอเคศูนย์ ทีนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มันใหญ่ รวมถ้วยเนี่ย สี่จุดหนึ่ง กรัม นะ สี่จุดหนึ่ง กรัม เออ สี่จุดหนึ่ง กรัมนะครับ สี่จุดหนึ่ง กรัมนะ ตัวถ้วยที่สอง หนึ่งจุดสอง กรัมเท่าเดิมอ่า ถ้วยที่สอง สี่จุดหนึ่ง กรัม สี่จุดหนึ่ง กรัม ถ้วยที่สาม ถ้วยที่สาม สามจุดเก้า กรัม สามจุดเก้า กรัม สามจุดแปด กรัม ถ้วยที่สี่ จริงๆลืมต้องใส่ถุงมือ จะถ่ายหน่อยไหม
เดี๋ยวบอกตอนท้ายก็ได้ บอกตอนท้ายก็ได้
เออ
พยายามอย่า
ถ้วยที่สี่ สี่จุดหนึ่ง อ่า ถ้วยที่สี่ สี่จุดสาม กรัมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่สี่ถ้วยแล้วนะ มีอยู่สี่ถ้วย แล้วก็เดี๋ยว พอ เวลาผ่านไปแต่ละวันเนี่ยเราก็จะออกมาชั่งว่า follow น้ำหนักว่าติดตามน้ำหนักว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็พอ น้ำหนักมันนิ่งก็สิ้นสุดการทดลองนะครับ นั้นเดี๋ยว จะขึ้นเป็นตารางขึ้นมาว่า เป็นข้อมูลไปให้เป็นไฟล์ประกอบกับคลิปนี้ว่า น้ำหนักต่างๆที่เปลี่ยนไปแต่ละวันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะนักศึกษาก็ดู ดูข้อมูลจากในไฟล์นั้นแล้วก็ แล้วก็หาค่าความชื้นสัมพัทธ์สมบูรณ์กันว่าเป็นยังไง อันนี้ทำไมถึงใช้ น้ำตาลขาวเพราะว่าตัวของน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลสีเนี่ยมันมีความชื้นของสีอยู่แล้วก็คือปั่นให้ดูว่าเออเราสามารถที่จะแต่งสีมันได้แต่ว่าเวลาเก็บตัวเลขอะก็เก็บตัวเลขจากน้ำตาลขาวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ